โอเค วันนี้เราจะมาฝึก ฝึกการป้องกันหมัดแย็บนะครับ ฝึกป้องกันหมัดแย็บเอามา มาดูเจมบอลยืนฝั่งนู้น นักมวยคนที่หนึ่งกับ นักมวยคนที่สองนะครับ
คุณไม่ได้เป็นนักมวยคุณเป็นโค้ช
อ่าเป็นโค้ชครับ อ่า เป็นโค้ช <laughs> อ้าวการ์ดมวย การ์ด มา มาใกล้ อ่าถอยออกไปนิดนึงลูก
แล้วทำไมคุณใส่ชุดชุดลดน้ำหนักบอย บอยตา
ไม่รู้ เขาให้มา เอาการ์ดมวยยืนย่อ เปิดส้นเท้า
เอ้าเอ้าคุณลุงเจ้าของ
อ่า นักมวยคนที่หนึ่ง แยบบน นักมวย คนที่สอง แยบล่างนะครับ เอาดูก่อน ต้องสาธิตก่อน เอา ผมแยบบนมา ผมแยบบนมา ปบอยแยบล่าง อ่า แยบบนมา แยบล่างนะครับ อ่า อ่าลองเปลี่ยนกัน เอาทำดู แยบล่าง เออ แยบยาวดิ แยบยาวแบบนี้ลูก เออ อ่ะก้มลง เออ อยู่ทำแบบนี้ เอา เอาไหม เดี๋ยว เจ็บก่อน เจ็บก่อน อ่า ปึ๊บ อ่า ก้มลง ย่อลง แบบนี้ ปุ้งแบบนี้ มือ มืออย่าลืม ป้องกันคาง ป้องกันหน้าตัวเองนะครับ อ้าว อ้าว อ่ะ จะการแบบนี้ก่อนสิ จะรีบป้องกันไปไหน เตะแบกนิดนึง เอาไป เอา ต่อยหมัดหน้าดิ แย็บหมัดหน้า แย็บ อ่า ลำตัว มือ ก้มลงด้วย เอา ก้ม ย่อลง ย่อลงแบบนี้ แบบนี้ ย่อไปฝั่งนี้ดิ เออ เออ นั่นแหละ เอา เออ เออ เอาไหม อ่ะยืนปุ๊บ
นอน
หนึ่ง สอง เออ ปึ๊บ เออ แย็บไปยาว มือ ป้องกัน ปึ๊บ อ่า เอาไหม step back step back ยืนดีๆ อ่า การ์ดมวย ยืนมวยดีๆครับ จัดท่ายืนหน่อย เออ เอา ปึ๊บ อ่า แย็บไปยาว แขนต้องตึง
อืม
ปึ๊บ ก้มลง ก้มลง เออ เอียงตัวนิดนึง เออ แขนตึงๆ ฮึบ อ่า ฮึบ อ่า step back ไปนิดนึง อ่ะ ฮึบ อ่า แขนยาวๆลูก อ่า แย็บ เอาไหม แย็บยาวๆ นี่ แย็บยาวแบบนี้ ตึง ให้แขนมันตึงแบบนี้ โอเคไหม อ่า เอามา ฮึบ ก้มลง มือป้ องกันคาง ตามองที่คู่ต่อสู้ แขนตึง ยาวเออ step back step back ก่อนเอาฮึบ อ่า มือเหมือนเดิม อ่าเหมือนเดิม อ่าตามอง อ่าตามองทางนี้ ตามองมือป้องกัน เอาไหม ไม่การ์ดมวยเหมือนเดิมยืน เข่าย่อเหมือนเดิมอ่าฮึบ อ่าเข่าย่อ แขนตึงลูก ตึงยาว เออ step back นิดนึง step back นึงเออฮึบปึ้งเออยาวแขนตึง เอาไหมการ์ด เออเอาไหม ฮึบมือป้องกันปึ้ง แยบยาวๆแบบนี้ครับแบบนี้อย่าย่อแบบนี้ดูตึง ป้องกันฮึบ มานี้เอาไหม อ่าทีหนึ่ง อ่ามือ อ่า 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 step back step back ไปอ่า ขยับมา อ่าแยบ อ่าตึง มือโดนนะเนี่ยเอาตึง เออมือป้องกันคางด้วยเอาไหม แขนตึงสิพอป้องกันคางก็ไม่ตึง เอาไหม เออมือย่อลงย่อลง เออ แขนตึง แขนตึง เอาไหม กระแทกแบบนี้เลย กระแทกข้างนี้ดิ เอาฮึบ แขนไม่ตึงอีกแล้วเอาไหม ฮึบเออ อ่ะสิบครั้งให้ตึงๆแบบนี้เอา อ่าหนึ่งขาดีๆเอาไหม กันระยะดีๆอะไรมวยอะไรหลับตาเอาทำไม การ์ดมวยเหมือนเดิม ยืนมวยเหมือนเดิมครับ อ่าย่อเข่าเฉียงนิดนึง
ชอบความชอบ
ขาเฉียงนิดนึง เฉียงด้านนี้ดิ เออเอาหนึ่งสองย่อเข่า ย่อขาเปิดส้นเท้าเออฮึบ เออฮึบ ตึงแขนตึง เออ ฮึบ เออสาม สี่ ห้า หกมืออย่าตก เจ็ดมือ แยบไปกลับไปคืนที่เดิม เอาไหม แปด เก้า สิบ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เป็นมวยขี้ไก่อีกอะ